สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ร้านมรดกพระเครื่องนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการคนรักพระสมเด็จ EP พิเศษครั้งที่ 25 นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0969026829 ID Line 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ เก็บเงินปลายทาง 500 บาทนะครับ ต่อ 1 องค์นะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกองค์ที่ 1 นะครับ องค์แรกนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ นี่มวลสารเพียบเลยพี่ครับ มีทั้งเม็ดซุ้มกอนะครับ มวลสารสำคัญสำคัญเยอะเลยครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับ มวลสารแน่นมากเลยพี่ๆครับ นี่ครับ พระเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ พี่พระเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับ องค์ที่ 1นะครับ นี่ครับโอ้โหสวยเก่าเลยครับพี่นะครับ องค์แรกนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ เก่าเลยครับ นี่นะครับใครชอบองค์แรกโทรมาหาได้เลยนะครับ โทรมาปิดได้เลยนะพี่นะครับ นี่องค์แรกประมาณนี้เลยครับ เก่าถึงยุคเลยครับ มวลสารเม็ดดำเม็ดแดงเต็มเลยครับใครชอบองค์แรกถูกใจองค์แรกโทรมาได้เลยละครับต่อมาองค์ที่ 2นะครับ นี่ครับ เป็นยุคต้นนะครับ องค์นี้เป็นยุคต้น เนื้อหาออกเข้มๆนะครับเนี่ยมวลสารเพียบเลยพี่ๆครับ มวลสารเพียบเลยครับครับ องค์นี้ครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อเก่ายุคต้นนะครับนี่ครับ ด้านหลังนี่ครับเขาเรียกว่าหลังลายกระดานนะครับ พี่แบบนี้นะ นี่เขาเรียกหลังลายกระดานนะครับ นี่ครับโอ้โหเก่ามากเลยพี่ๆนะครับใครถูกใจองค์ที่ 2นะครับโทรมาสั่งได้เลยนะครับ โทรมาสั่งจองได้เลยนะครับนะองค์ที่ 2นะครับ ต่อมาองค์ที่ 3นะครับ นี่นะครับ องค์ที่ 3นะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับโอ้โหมวลสารเพียบเลยครับ นี่ครับ องค์ที่ 3นะครับ นี่ครับมวลสารเต็มเลยครับ เม็ดดำเม็ดแดง เม็ดแร่รัตนชาตินะครับเม็ดออกเทาๆก็มีนะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับเนี่ยนะครับนะเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้องค์ที่ 3นะครับใครถูกใจองค์ที่ 3โทรมาได้เลยนะครับ ต่อมาองค์ที่ 4นะครับ นี่นะครับ องค์ที่ 4เนี่ยเขาถักลวดมานะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ถักลวดเก่ามาเลยนะครับ นี่ครับองค์ที่ 4นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับองค์ที่4นะครับ ต่อมาองค์ที่5นะครับองค์ที่5องค์ที่5องค์นี้นะครับ นี่นะครับองค์ที่5นะครับ นี่พี่ๆนะครับบูชาองค์ละ500บาททุกองค์เท่ากันนะครับ500บาททุกองค์นะครับ นี่ครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับ โทรมาสั่งจองได้เลยนะครับองค์นี้องค์ที่5นะครับ นี่ครับมวลสารเม็ดแร่รัตนชาติเต็มเลยพี่ๆนะครับ องค์ที่5นะครับ นะครับองค์ที่5นะครับ ต่อมาองค์ที่6นะครับ องค์ที่6เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์ที่6เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่6นะครับ นี่นะครับองค์ที่6นะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับองค์ที่6นะครับ นี่นะครับ นี่ครับองค์ที่6นะครับ นี่นะครับ องค์ที่6นะครับ ต่อมาองค์ที่7นะครับองค์ที่7นะครับนี่นะครับองค์ที่7นะครับ นี่นะครับองค์ที่7นะครับ นะครับนี่องค์ที่7นะครับ นะครับนี่องค์ที่7นะครับองค์นี้นะครับมวลสารเพียบเลยพี่ๆครับ นี่ครับดูครับโอ้โห นี่ครับมวลสารเต็มเลยครับพี่ๆเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดซุ้มกอ นะครับมวลสารเต็มเลยครับ นี่ครับองค์ที่7นะพี่นะองค์นี้องค์ที่7นะครับ ต่อมาองค์ที่8นะครับองค์ที่8นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับยุคต้นนะครับแล้วก็ลงรักน้ำหมากมานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคาบน้ำหมากนะครับพี่นะนี่คาบน้ำหมากนะครับ นี่ครับยุคต้นนะพี่เห็นมวลสารเม็ดพระซุ้มกอไหมครับเนี่ย นี่ครับ เนี่ยครับเขาเรียกว่าพระลงรักน้ำหมากนะครับ นี่ครับเป็นน้ำหมากสมเด็จโตนะครับ นี่ครับแห้งแก๊กเลยครับเก่าถึงยุคเนื้อแกร่งมากเลยพี่ๆเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เบอร์8นะครับ ต่อมาเบอร์9นะครับ เบอร์9เป็นบางขุนพรหมนะครับ นะครับเบอร์9เป็นพระบางขุนพรหมนะครับพิมพ์อกคุดนะครับ พิมพ์อกคุดนะครับมีตาเจดีครับ นะอันนี้เขาเรียกว่ากุใหม่นะครับกุใหม่ วัดใหม่มาตลดนะครับนะ นะครับบางขุนพรหมกุใหม่นะครับ แต่กุปี 2500 นะครับ เบอร์9นะครับต่อมาเบอร์10นะครับ นี่ครับเบอร์10นี่เป็น เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่เลยนะครับพิมพ์ใหญ่ ลงรักปิดทองมานะครับด้านล่างเนี่ยลงชาติมานะครับนะ ด้านล่างลงชาตินะครับพิมพ์นี้เกศทะลุซุ้มนะครับ โอ้โหเนื้อหาสวยเลยครับด้านหลังเป็นหลังกาบหมากนะครับ นี่ด้านหลังเป็นหลังกาบหมากนะครับ เก่าเลยครับพี่นะเก่าเลยนะครับเบอร์10นะครับ ต่อมาเบอร์11นะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ มีเส้นใต้ฐานนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีเส้นใต้ฐานนะครับ นี่ครับดูครับเก่าๆเลยนะครับ นะครับนี่โอ้โหดูครับพี่ๆ นะครับดูนะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยครับเบอร์11นะครับ ต่อมาเบอร์12นะครับเป็นพระ กุ ปากขุนพรหมนะครับนี่เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ พิมพ์นี้ค่อนข้างหายากนะครับ เนี่ยโหนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์เลยนะครับมีคราบตังอิ้วด้วยนะครับด้านหลังเนี่ย เนื้อแกร่งเก่าเลยนะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์13นะครับ เป็นพิมพ์ JD นะครับเบอร์13เป็นพิมพ์ JD นะครับ นี่ครับเนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับการันตีให้นะ พี่ๆครับเนื้อเก่าถึงยุคนะครับดูได้เลยครับเนี่ย นะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับดูครับ เนื้อแก่งเก่าดูครับโบราณเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่นะครับนะ นี่ครับสวยๆเลยนะพี่นะพิมพ์ JD นะครับองค์นี้ ต่อมาหมายเลข14นะครับ เป็นวัดเกตชัยโยนะครับนะตามสภาพพี่ นะครับตามสภาพครับตามสภาพครับได้มาแบบนี้ก็มาแบ่งปันพี่ๆแบบนี้นะ ท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับองค์นี้นะพี่นะนี่ องค์นี้อยู่ในหมายเลข14นะครับ วัดเกตชัยโยหมายเลข14นะครับ นี่ครับ มวลสารเพียบเลยพี่ๆ นะครับมวลสารเพียบเลยนะพี่นะ ต่อมาหมายเลข15นะครับ นี่ครับพิมพ์พระประธานนะครับ นี่ครับลงรักปิดทองเก่านะครับ นะครับดูนะครับอันนี้หมายเลข15นะครับ โอ้โหอย่างสวยเลยพี่ๆนี่ครับ นะครับดูนะครับนี่ ลงรักปิดทองด้านหลังด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้หมายเลข15นะครับต่อมาหมายเลข16นะครับ นี่ครับโอ้โหมวลสารเต็มเลยพี่ นี่ครับหมายเลข16นะครับตรงนี้นะครับ นี่พี่ดูดิโอ้โหยังเก่าเลยครับ นี่นะครับหมายเลข16นะครับ นี่ เลข16นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ต่อมาหมายเลข17นะครับ นี่นะครับหมายเลข17นะครับมวลสารเต็มเลยนะพี่นะ นี่ครับ หมายเลข17นะครับ นะครับนี่ เก่าถึงยุคนะครับพี่ๆนะครับเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับหมายเลข17นะครับองค์นี้นะครับเนื้อแกร่งเก่าเลยครับ ต่อมาหมายเลข18นะครับองค์นี้นะครับพิเศษนะพี่นะเขาเรียกว่าพิมพ์กล่องไม้ขีดหรือ พิมพ์หนานะครับพิมพ์หนา เนี่ยครับ เป็นพิมพ์พระประธานใหญ่เลยนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ ด้านข้างมีความหนานะครับ เรียกว่าพิมพ์กล่องไม้ขีดนะครับนี่ นะครับเบอร์18นะครับต่อมาเบอร์19นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เสียดมนะครับพิมพ์ใหญ่เสียดม เบอร์19นะครับ นี่นะครับพี่ๆครับพิมพ์ใหญ่เสียดมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต่อมาเบอร์20นะครับ นี่เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับ เนื้อแกร่งนะครับเนื้อแกร่งแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ เนื้อออกเขาเรียกว่าออกเขียวก้านมะลินะครับออกเขียวก้านมะลินะครับ เนื้อแกร่งมากนะครับองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับ นี่นะครับ ออกเขียวก้านมะลินะครับ เนี่ยครับ ต่อมาเบอร์21นะครับ นี่นะครับ นี่เบอร์21นะครับ นะครับนี่เบอร์21นะครับ นี่นะพี่นะเบอร์21นะครับ นี่ครับเบอร์21นะครับ ต่อมาเบอร์22นะครับ นี่นะครับเบอร์22นะครับ โอ้โหดูครับมวลสารเยอะเลยครับ ซุ้มยุบหดตัวนะครับพี่นะดูด้านหลังนี่มวลสารพี่ นะหาเก่าถึงยุคเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับ โอ้โหสวยมากเลยพี่ ต่อมาเบอร์23นะครับ นี่นะครับเบอร์23นะครับลงกล้องนะครับ นี่พี่ดูครับเนี่ยซุ้มใหญ่เลยครับ ยุบหดตัวตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับ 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 นะครับดูนะครับ นี่นะครับ ต่อมาเบอร์24นะครับ นี่นะครับพิมพ์ใหญ่ยุคต้นนะครับ โอ้โหดูดิครับอย่างเก่าเลยพี่ๆครับ นี่ครับเบอร์24นะครับองค์นี้นะครับ นี่พี่ๆครับ นี่นะครับเบอร์24นะครับ ดูดีมวลสารเพียบเลยพี่ๆครับนี่เก่าทันสมเด็จโตนะครับ นี่ครับต่อมาเบอร์25นะครับ นี่ครับเบอร์25นะครับนี่ โอ้โหส่องไม่เบื่อครับเนี่ยถ้าเป็นยุคต้นนะพี่นะผมบอกเลยว่าใครได้พระสมเด็จยุคต้นไปเนี่ยนะครับ ส่องไม่มีเบื่อนะครับเพราะว่าพระเขามีเสน่ห์นะครับมีมวลสาร ชิ้นใหญ่นะครับอยู่หลายชิ้นนะครับในเนื้อองค์พระเนี่ยนะครับ เนี่ย นะครับส่องไม่เบื่อครับแล้วก็มีรากผักชีขึ้นเลยครับนะเขาเรียกว่าแตกลายงามเป็นเหมือนรากผักชีนะครับนะ ส่องไม่มีเบื่อครับ ถ้าเป็นยุคต้นนะครับนะ ต่อมาเบอร์26นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมลงรักน้ำหมากนะครับ นี่ครับพิมพ์ฐานแซมแล้วพี่ดูเนื้อเห็นไหมเนื้อแกร่งเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยเนื้อเนี่ยครับโอ้โหเนื้อแกร่งแตกลายงาเลยครับ โอ้โหเนื้อเก่ามากครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้นะ ครับพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์27นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนี่ยพี่ๆดูครับเบอร์27นะครับ เนื้อหาเก่าเลยครับนี่ นี่ครับเบอร์27นะครับ นี่ครับเบอร์27นะครับต่อมาเบอร์28นะครับ นี่ครับ ลงรักน้ำหมากนะครับ โอ้องค์นี้สภาพสวยเลยครับองค์นี้ถือว่าสวยเลยนะพี่นะ นี่สวยกว่า2องค์ที่ผ่านมาเลยนะครับองค์นี้นะ เห็นไหมครับด้านข้างเนี่ยจะมีรอยยืดเห็นไหมครับ นี่จะมีรอยยืดเห็นไหมครับนี่ เขาเรียกว่ารอยปาดด้วยตอกแล้วเขาจะดึงออกนะครับจะมีรอยแยะๆออกตามด้านหลังแบบนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหมจะมีรอยแยะๆออกนะครับเห็นไหมเนี่ย ตามขอบด้านหลังเนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ย ยุคต้นนะครับ เนี่ยโหสวยมากครับเบอร์28นะครับต่อมาเบอร์29นะครับ เป็นพิมพ์หนานะครับองค์นี้ถือว่าสวยนะครับพิมพ์หนานะครับ องค์นี้สวยเลยครับเกศทะลุซุ้มครับ นะครับเนี่ยพิมพ์หนานะครับ นี่ครับ ต่อมาหมายเลข30นะครับ นี่ครับ นะครับนี่หมายเลข30นะครับ โอ้โหเก่าแบบนี้ครับ แนะนำเลยพี่นะผมแนะนำว่าองค์เนี้ยนะครับ ใช้พุทธคุณได้แบบ เขาเรียกว่าอุ่นใจนะครับนะอุ่นใจเลยครับแบบนี้ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ ผ่านการใช้นะครับ เนี่ยครับเก่ามากนะครับองค์นี้นะอุ่นใจดีพี่ ต่อมาครับเบอร์31นะครับ นี่ครับ เบอร์31นะครับนี่นะครับ โอ้ยดูครับพี่ๆครับ มวลสารเยอะเลยครับพี่ๆ นี่ครับ มวลสารเพียบเลยนะพี่ๆนะ นี่ครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์32นะครับ นี่ครับเบอร์32เป็นพิมพ์เสียดมนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เสียดมเนื้อแกร่งนะครับ นะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ เบอร์32นะครับ ต่อมาเบอร์33นะครับ นี่นะครับเบอร์33นะครับ โอ้โหองค์นี้พิมพ์ดีดีวะพี่นะพิมพ์สวยเลยครับองค์นี้ครับ เห็นไหมสมส่วนเลยครับเห็นไหมครับ หมายเลข33นะครับ นะครับนี่หมายเลข33นะครับ นะครับหมายเลข33นะครับองค์นี้นะครับ ต่อมาหมายเลข34นะครับ นี่นะครับหมายเลข34นะครับ โอ้โหดูครับพี่ๆครับ นี่ครับหมายเลข34นะครับ นี่ครับหมายเลข34นะครับ ต่อมาหมายเลข35นะครับ นี่ครับโอ้โหพี่ดูมวลสารนะครับ องค์นี้หมายเลข35นะครับ สวยมากเลยครับ มวลสารเพียบเลยนะครับ นี่ครับหมายเลข35นะครับ นี่ ต่อมาหมายเลข36นะครับ นี่ครับหมายเลข36นะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหดูผลสารเลยพี่ นะครับ นี่ครับหมายเลข36นะครับพี่ ต่อมาหมายเลข37นะครับ นี่ครับดูครับเนื้อแกร่งเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหดูครับดูครับ เนื้อสวยมากเลยครับนี่ด้านหลังนี่ครับ นะครับดูครับ อย่างสวยเลยพี่ๆ นี่ครับเบอร์37นะครับต่อมาเบอร์38นะครับ นี่ครับ ดูนะพี่เนี่ยมวลสารเพียบเลยพี่ๆ นะครับมวลสารเพียบเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับเบอร์38นะครับเบอร์38นะครับองค์นี้นะครับ ดูเนื้อดิพี่โอ้โหเนื้อมันจัดเลยครับ เบอร์38นะครับต่อมาเบอร์39นะครับ นี่ครับ นี่พี่ดูมวลสารครับ นี่ครับ เบอร์39นะครับนี่ ส่องให้เห็นชัดๆกันเลยนะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์40นะครับ นี่ครับเบอร์40นะครับในนี้มวลสารหลุดนะครับพี่นะ องค์นี้คือเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะพี่นะ มีคนต่อราคาขอซื้อ400นะครับองค์นี้ไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่ามวลสารเก่าแล้วก็เก่าถึงยุคนะครับ นะครับ เนี่ยเก่าถึงยุคแล้วมวลสารดีทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย พิมพ์ถูกต้องด้วยนะครับนะพิมพ์ถูกต้องและมวลสารดีนะครับ เนี่ยมวลสารเก่าถึงยุคเลยครับเนี่ย เนื้อเก่าสวยครับ นี่ครับ นะครับถ้าคิดว่าแพงแสดงว่าเราไม่ใช่เจ้าของนะครับนะครับ ถ้าคิดว่าพระ แบ่งปันองค์ละ500ถ้าคิดว่าแพงแสดงว่าเราไม่ใช่เจ้าของนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับสนใจติดต่อหรือแอดไลน์ได้เลยนะครับ บูชาองค์ละ500 บาทนะครับฝากพี่ๆ FC นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามร้านมรดกพระเครื่องด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ